ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่เล็กๆ ที่เต็มไปด้วยพลังบวก เราจะส่งต่อแรงบันดาลใจ ให้ทุกคนได้มีรอยยิ้ม และหัวใจที่สดใสไปด้วยกัน กับเล่าเรื่องรักค่ะ
เคยสังเกตไหมว่า บางคนพยายามทุกวิถีทาง เพื่อให้ใครสักคนรักในทางจิตวิทยา ความรักที่แท้จริงและยั่งยืน ไม่ได้เกิดจากคนรักคุณ ขั้นสุดคือการที่คุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างมั่นคง รู้คุณค่าตัวเอง และสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์ เมื่อคุณนิ่งพอ มีขอบเขตชัดเจน และไม่ไล่ตามใครอย่างหวาดกลัว คนอีกฝ่ายจะเริ่มรู้สึกถึงความขาดหาย และยิ่งอยากเข้ามาใกล้ บทความนี้จะพาคุณไปทำความเข้าใจ หลักจิตวิทยา และพฤติกรรมที่จะทำให้เขารักคุณอย่างเต็มใจ และยั่งยืน เรื่องเล่าแรกนะคะ รักตัวเองให้มากก่อน จิตวิทยาความรักชี้ว่า คนเราจะรักได้ดี ก็ต่อเมื่อเขารักตัวเองอย่างสมบูรณ์ คนที่รู้คุณค่าของตัวเอง จะไม่ขอความรักแบบขาด แต่จะมอบความรักจากความเต็ม เขาจะไม่ต้องอ้อน ไม่ต้องควบคุม ไม่ต้องแข่งขัน เพราะเขามั่นใจว่าฉันมีค่า แม้ไม่มีใคร และพลังแบบนี้คือสิ่งที่ทำให้คนอีกฝ่าย ตกหลุมรักโดยไม่รู้ตัว หลายคนมักพยายามเรียกร้องความรักจากคนรอบข้าง โดยลืมสิ่งสำคัญที่สุด ความรักที่แท้จริงต้องเริ่มจากตัวคุณเอง จิตวิทยาเชิงความสัมพันธ์ชี้ชัดว่า คนที่รักตัวเองเป็นคนที่สร้างเสน่ห์ลึก สะท้อนความมั่นคง และดึงดูดคนอื่นอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะเมื่อคุณรู้จักคุณค่าในตัวเอง คุณจะไม่ยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุล และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คนที่รักคุณอย่างแท้จริง เริ่มเห็นคุณค่าและรักคุณ ขั้นสุด การรักตัวเองไม่ใช่แค่ชอบตัวเอง เพราะรูปร่างหน้าตาหรือความสามารถ แต่คือการเข้าใจและยอมรับตัวเองทั้งข้อดีและข้อรักเขาจริงๆ เขาจะรักคุณขั้นสุด รักตัวเองทำให้คุณไม่พึ่งพาความรักจากคนอื่น คนที่ขาดความรักตัวเองมักพยายามแสวงหาความรักจากผู้อื่นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นแรงกดดันที่ทำให้ความสัมพันธ์อึดอัด แต่คนที่รักตัวเองสูง จะไม่พยายามจับ หรือบังคับให้ใครรักเพราะ รู้ว่า ความรักที่แท้จริง เกิดจากความเต็มใจ ไม่ใช่ความจำเป็น และนี่คือเสน่ห์ลึกที่สุดที่ทำให้คนรักคุณ ขั้นสุด รักตัวเองคือการสร้างพลังดึงดูดจากภายใน คนที่รักตัวเองสูง จะมีออร่าความมั่นคงและสงบ ภาษากายของคุณจะแสดงออกอย่างธรรมชาติ น้ำเสียงชัดเจนและมั่นคง สายตาเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น และนี่คือสิ่งที่ดึงดูดคนอื่นโดยไม่ต้องพยายาม เพราะมนุษย์เรามักถูกดึงดูดไปยังคนที่มั่นคงและสงบ ซึ่งให้ความรู้สึกปลอดภัยและน่าเชื่อถือ รักตัวเองคือการตั้งขอบเขตอย่างชัดเจน เมื่อคุณรักตัวเอง คุณจะรู้จักขอบเขตในความสัมพันธ์ คุณจะไม่ยอมให้ใครมาล่วงเกิน หรือทำร้ายจิตใจคุณ คุณเลือกอยู่กับคนที่เห็นคุณค่าและเคารพคุณ จิตวิทยาบอกว่า คนที่ตั้งขอบเขตชัดเจน มักทำให้คู่รักหรือคนรอบข้าง เคารพและรักคุณมากขึ้น เพราะเขารู้ว่า คุณมีค่าและไม่ใช่สิ่งที่ใครก็ได้ รักตัวเองก่อน แล้วความรักจากเขาจะตามมา เมื่อคุณรู้จักรักตัวเอง คุณจะมีความมั่นคง ความสงบ และความน่าค้นหา และคนที่รักคุณจริง ๆ จะเห็นคุณค่า และรักคุณอย่างสุดหัวใจ เพราะความรักที่มั่นคง เริ่มจากการรักตัวเองอย่างแท้จริง ฉะนั้น รักตัวเองก่อน คือขั้นตอนแรกสู่ความรักแท้จากคนอื่น การรักตัวเองสร้างความมั่นคง ออร่า และเสน่ห์ลึก คนที่รักคุณแท้จริง จะเห็นคุณค่า และรักคุณอย่างสุดหัวใจ เพราะสุดท้าย ความรักที่มั่นคง เริ่มจากการรักตัวเองก่อน และความรักจากคนอื่นจะตามมาเอง เรื่องเล่าต่อมานะคะ เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย ไม่ใช่สนามสอบ คนเรารักคนที่ทำให้รู้สึกสบายใจ ไม่ต้องแสดงบทบาท หากคุณเป็นคนที่ไม่ตัดสิน ไม่บังคับ ไม่คาดหวังให้เขาเป็นในแบบที่คุณต้องการ แต่ให้เขาได้เป็นตัวเองในแบบที่เขาอยากเป็น คุณจะกลายเป็นบ้านทางอารมณ์ ที่เขาไม่อยากหนีไปไหน หลายคนพยายามสร้างความสัมพันธ์ด้วยการคาดหวังหรือทดสอบอีกฝ่าย ตั้งคำถาม พิสูจน์ความรัก หรือวัดความทุ่มเทอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในทางจิตวิทยา กลยุทธ์แบบนี้กลับสร้างความกดดันและความไม่สบายใจ แต่คนที่สร้างพื้นที่ปลอดภัย ให้คนรัก กลับเป็นคนที่ดึงดูดความรักแท้จริงอย่างยั่งยืน เพราะความรักไม่ควรเป็นสนามสอบ แต่ควรเป็นพื้นที่ที่ให้ทั้งสองฝ่าย เติบโตและเข้าใจกันได้อย่างอิสระ พื้นที่ปลอดภัยคืออะไร พื้นที่ปลอดภัยคือสภาวะที่อีกฝ่ายรู้สึกว่าสามารถเป็นตัวของตัวเองได้โดยไม่ต้องแสง ไม่ถูกตัดสินหรือถูกวิจารณ์ในทุกคำพูดและการกระทำ รู้สึกว่าความผิดพลาดหรือความไม่สมบูรณ์ของตัวเอง ถูกยอมรับ จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า psychological safety เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนเปิดใจ รับฟัง และรักคุณอย่างแท้จริง
การสร้างพื้นที่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ทำให้เขาอยากอยู่ใกล้ เมื่อคุณสร้างบรรยากาศปลอดภัยในความสัมพันธ์ อีกฝ่ายจะเริ่มรู้สึกว่า คุณคือคนที่เข้าใจและเคารพเขา เขาไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา ไม่ต้องแข่งขันเพื่อให้คุณยอมรับ นี่คือสิ่งที่ทำให้เขารักคุณอย่างสุดหัวใจ เพราะความรักที่เกิดจากความกดดัน มักจางหายเร็ว แต่ความรักที่เกิดจากความปลอดภัย และความเข้าใจ จะยั่งยืนและลึกซึ้ง วิธีสร้างพื้นที่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ รับฟังโดยไม่ตัดสิน ให้เขาพูดและแสดงความรู้สึกโดยไม่ต้องกลัวการวิจารณ์ ยอมรับความผิดพลาด เข้าใจว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ การทำผิดคือโอกาสในการเรียนรู้และการเติบโต ไม่ทดสอบหรือท้าทายเกินจำเป็น หลีกเลี่ยงการตั้งสนามสอบให้เขา เพราะความรักไม่ใช่การแข่งขัน สร้างความมั่นคงทางอารมณ์ เป็นคนที่นิ่งและมั่นคง ทำให้เขารู้สึกปลอดภัย แม้ในสถานการณ์ที่ท้าทาย สนับสนุนและเคารพตัวตนของเขา ให้เขารู้สึกว่าตัวตนของเขาได้รับการยอมรับ ทำไมพื้นที่ปลอดภัยถึงสำคัญต่อความรักขั้นสุด จิตวิทยาความสัมพันธ์ชี้ว่า คนเราจะรักใครได้อย่างแท้จริง เมื่อรู้สึกปลอดภัย ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง ไม่ต้องแสง ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกปฏิเสธ และเมื่อเขาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยนี้ เขาจะรักคุณอย่างเต็มใจและไม่มีเงื่อนไข จิตวิทยาความสัมพันธ์บอกว่า คนเราจะรู้สึกผูกพันกับคนที่ทำให้เราไม่ต้องระวังตัวเองตลอดเวลา เพราะสมองของมนุษย์ถูกออกแบบมามองหาความปลอดภัย ก่อนที่จะเปิดใจและรัก เมื่อคุณเป็นพื้นที่ปลอดภัย อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าสามารถวางอาวุธลง ไม่ต้องป้องกันตัวเอง ไม่ต้องสร้างเกราะรอบใจ ซึ่งนี่คือสถานที่ที่กระตุ้นความรักและความผูกพันอย่างแท้จริง นิ่งสงบคือความมั่นคงที่เขาต้องการ การอยู่กับคนที่นิ่งและมั่นคงทางอารมณ์ เป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกมั่นคงและปลอดภัย เพราะเขารู้ว่าไม่ว่าความรู้สึกหรือสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงอย่างไร คุณจะยังคงอยู่ในพลังที่มั่นคง และไม่ถูกกระทบง่าย นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาเริ่มพึ่งพาคุณทางอารมณ์ และเกิดความรักลึกซึ้งขึ้นโดยไม่รู้ตัว
การฟังและเข้าใจอย่างแท้จริง การเป็นพื้นที่ปลอดภัย ไม่ได้หมายถึงแค่ไม่ดุหรือไม่ตำหนิ แต่ต้องฟัง เข้าใจ และรับฟังความรู้สึกของเขาอย่างแท้จริง รับฟังโดยไม่รีบแก้ไขหรือแนะนำ เข้าใจอารมณ์และความคิดของเขา แสดงออกด้วยการเอาใจใส่แบบไม่กดดัน การฟังอย่างแท้จริงทำให้เขารู้สึกว่า ตัวตนของเขามีค่า
และนั่นคือแรงดึงดูดที่ทำให้เขารักคุณขั้นสุด หลีกเลี่ยงการสร้างสนามสอบ หลายคนคิดว่าการทดสอบหรือจับผิด จะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแรง แต่ในความเป็นจริง การตั้งเงื่อนไขหรือพิสูจน์ความรัก กลับทำให้เขารู้สึกกดดันและเหนื่อยล้า การไม่สร้างสนามสอบ แต่เลือกเป็นพื้นที่ที่เขาสามารถเป็นตัวเองได้ทำให้เขาอยากอยู่ใกล้คุณโดยไม่ต้องพยายาม และเริ่มรักคุณอย่างเต็มใจและมั่นคง ความรักเกิดจากความมั่นคงและความปลอดภัย จิตวิทยาเชิงความสัมพันธ์บอกว่า ความรักแท้เกิดขึ้น เมื่อเราไม่ต้องกลัวการสูญเสียตัวตน เมื่อเขารู้สึกว่าคุณเป็นพื้นที่ปลอดภัย เขาจะเริ่มเปิดใจเต็มที่ แสดงตัวตนอย่างแท้จริง และรักคุณอย่างสุดหัวใจ ฉะนั้น ความรักไม่ใช่สนามสอบ แต่เป็นพื้นที่ให้เติบโตร่วมกัน การสร้างความปลอดภัยทางอารมณ์ทำให้เขาเปิดใจ และรักคุณอย่างแท้จริง คนที่สร้างพื้นที่ปลอดภัยมักได้รับความรักขั้นสุด เพราะเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เข้าใจ รับฟัง และเคารพเขาอย่างแท้จริง เรื่องเล่าถัดมา อย่าพยายามไล่ตาม แต่ให้เขาไล่หา ตามหลักจิตวิทยาความผูกพัน หรือ attachment theory เมื่อคุณถอยอย่างมั่นคง ไม่เรียกร้อง ไม่ขอคำตอบ อีกฝ่ายจะรู้สึกถึงความสงบที่หายไป และจะเริ่มไล่หาสิ่งนั้นกลับมาเอง ความรักที่เติบโตจากความสงบ จะยั่งยืนกว่าความรักที่ต้องพยายามให้กันตลอดเวลา หลายคนเข้าใจผิดว่าความรักต้องตามใจหรือไล่ตามอีกฝ่าย แต่ในความเป็นจริง การพยายามไล่ตามอย่างหนัก มักสร้างแรงกดดันและความรู้สึกขาดอิสระให้คนรัก ซึ่งตรงกันข้ามกับสิ่งที่ทำให้ความรักยั่งยืนและลึกซึ้ง จิตวิทยาความสัมพันธ์ชี้ว่า คนที่รู้จักนิ่ง สงบ และปล่อยให้คนรักเข้ามาหาเอง มักเป็นผู้ที่ดึงดูดความรักแท้จริงได้มากที่สุด เพราะคุณกำลังสื่อสารว่า คุณมีค่าและมั่นคงพอที่จะไม่ต้องไล่ใคร เมื่อคุณพยายามไล่ตามใคร คุณกำลังยอมให้อำนาจอยู่กับเขา แต่การหยุดไล่ตามและรักษาความนิ่ง คุณกำลังดึงอำนาจกลับมาที่ตัวเอง ซึ่งนี่คือสิ่งที่ทำให้เขาเริ่ม อยากพิสูจน์ตัวเองเพื่อเข้าหาคุณ คนที่รู้จักรักษาอำนาจของตัวเอง มักถูกมองว่ามีค่าและน่าค้นหา เพราะเขาไม่สามารถเข้าถึงคุณง่ายๆ และนี่แหละคือเสน่ห์ลึก การนิ่งและไม่ไล่ตาม เท่ากับพลังแห่งเสน่ห์ เมื่อคุณไม่วิ่งตามใคร คุณกำลังส่งสัญญาณจิตวิทยาแบบลับๆว่า คุณมีค่าและมั่นคงในตัวเอง คุณไม่ขึ้นอยู่กับความรักจากใคร คุณเป็นคนที่ควรค่าแก่การไล่หา นี่คือแรงดึงดูดลึกทางจิตวิทยา ที่ทำให้เขาเริ่มอยากเข้ามาหาคุณเอง โดยไม่ต้องบังคับหรือพยายาม การปล่อยให้เขาไล่หา เท่ากับการสร้างความต้องการทางจิตใต้สำนึก จิตวิทยาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า reverse psychology in attraction เมื่อคุณหยุดไล่ตาม สมองของอีกฝ่ายจะเริ่มประเมินค่าของคุณใหม่ และเกิดความรู้สึกอยากได้ อยากเข้าใกล้ และอยากรักษาคุณไว้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนบางคน ยิ่งถูกนิ่งเฉย กลับทำให้คนรัก คิดถึงและโหยหามากขึ้น วิธีทำให้เขาไล่หาโดยไม่ต้องพยายาม ให้ความเป็นอิสระกับเขา อย่าเข้าควบคุมหรือบังคับ ให้เขารู้สึกว่าคุณพร้อมอยู่ แต่ไม่จำเป็นต้องยึดติด รักษาความนิ่งและมั่นคง แม้เขาห่างไปบ้าง คุณก็ยังคงสงบและมั่นใจในตัวเอง ทำให้ตัวเองน่าสนใจโดยไม่ต้องขอความสนใจ ใช้ชีวิต สนุกกับตัวเอง และพัฒนาตัวเอง คนที่เห็นคุณมีชีวิตเต็มที่ จะอยากเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณเอง สร้างพื้นที่ปลอดภัยและเข้าใจเขา ให้เขารู้ว่าเมื่อเข้ามาใกล้คุณ เขาจะได้รับความเข้าใจและไม่ถูกตัดสิน ทำไมการปล่อยให้เขาไล่หาถึงทำให้รักขั้นสุด เมื่อคุณไม่ไล่ตาม แต่มั่นคงและสงบ เขาจะเริ่มโหยหาคุณเอง เพราะสมองของมนุษย์เกิดแรงดึงดูดต่อสิ่งที่เข้าถึงยากและมีค่า คุณกลายเป็นสิ่งที่อยากได้โดยธรรมชาติ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมความรักที่เกิดจากการไล่หานั้น มักยั่งยืนและลึกซึ้งกว่า แรงดึงดูดทางจิตวิทยาของความยากเข้าถึง จิตวิทยาเชิงความสัมพันธ์ชี้ว่า มนุษย์มีแนวโน้มที่จะอยากได้สิ่งที่เข้าถึงยาก เมื่อคุณนิ่งและไม่ไล่ตาม สมองของเขาจะเริ่มสร้างความคิดถึงและความโหยหา ซึ่งทำให้เขาอยากเข้ามาใกล้คุณมากขึ้น นี่คือหลักการยิ่งไม่ให้ยิ่งต้องการ และเป็นเหตุผลว่าทำไมการปล่อยให้เขาไล่หา จึงสร้างความรักลึกและยั่งยืน วิธีทำให้เขาไล่หาโดยไม่ต้องพยายาม ไม่แสดงความต้องการมากเกินไป ให้ความสัมพันธ์เกิดจากความเต็มใจ ไม่ใช่ความจำเป็น รักษาความเป็นอิสระของตัวเอง ใช้ชีวิต สนุกกับตัวเอง และพัฒนาตัวเอง คนที่เห็นคุณมีชีวิตเต็มที่ จะอยากเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณเอง สร้างพื้นที่ปลอดภัยและเข้าใจเขา ให้เขารู้ว่าเมื่อเข้ามาใกล้คุณ เขาจะได้รับความเข้าใจและไม่ถูกตัดสิน ผลลัพธ์จากการให้เขาไล่หา เขาจะเริ่มคิดถึงและโหยหาคุณโดยไม่ต้องบังคับ ความสัมพันธ์จะมีความสมดุลและความลึก เขาจะรักคุณด้วยความเต็มใจ และตั้งใจจริงเมื่อคุณไม่วิ่งตาม แต่มั่นคง สงบ และน่าค้นหา คุณกำลังสร้างแรงดึงดูดเชิงจิตวิทยาที่ลึกซึ้งกว่าความพยายามหรือคำพูดใดๆ ฉะนั้น ไม่ไล่ตามเท่ากับรักษาคุณค่าและอำนาจของตัวเอง ปล่อยให้เขาไล่หา เท่ากับกระตุ้นแรงดึงดูดทางจิตวิทยา ความรักแท้เท่ากับเกิดจากความเต็มใจและแรงดึงดูด ไม่ใช่การบังคับหรือการวิ่งตาม เพราะสุดท้าย คนที่รู้จักนิ่งและสงบ จะไม่ต้องวิ่งตามใคร แต่จะทำให้คนอื่นอยากเข้ามาหาและรักคุณอย่างสุดหัวใจ เรื่องเล่าถัดมา ใช้ความเงียบอย่างมีกลยุทธ์ บางครั้งการไม่พูด ไม่อธิบาย ไม่ไล่ถาม คือการรักษาความลึกลับในความสัมพันธ์ จิตวิทยาบอกว่า สมองคนจะจดจำสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์ได้ดีที่สุด ดังนั้นการปล่อยพื้นที่ว่างให้เขาได้สงสัยและคิดถึงคุณบ้าง จะทำให้คุณกลายเป็นภาพที่อยู่ในหัวใจเขา โดยไม่ต้องพยายาม หลายคนมองว่าการนิ่งเฉยหรือเงียบ คือสัญญาณของความเย็นชา แต่ในทางจิตวิทยา การใช้ความเงียบอย่างมีกลยุทธ์ คือเครื่องมือที่ทรงพลัง มันไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ตึงเครียด แต่ทำให้คนรักเริ่มใคร่ครวญและคิดถึงคุณมากขึ้น เมื่อคุณใช้ความเงียบอย่างชาญฉลาด เขาจะรู้สึกถึงความลึกลับ ความสงบ และความมั่นคงในตัวคุณ และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขารักคุณขั้นสุด คนที่สามารถนิ่งในสถานการณ์ต่างๆ มักสะท้อนออกมาว่า มั่นคงทางอารมณ์และไม่ขึ้นอยู่กับใคร ในทางจิตวิทยา ความมั่นคงภายในนี้เป็นสิ่งที่ดึงดูดและสร้างเสน่ห์ลึก เพราะอีกฝ่ายจะรู้สึกว่า คุณคือคนที่ไม่หวั่นไหวง่าย และน่าเชื่อถือ เมื่อคุณนิ่ง เขาจะเริ่มสังเกตและประเมินคุณค่าในตัวคุณ ซึ่งเป็นแรงดึงดูดแบบจิตใต้สำนึก ที่ทำให้เขาอยากเข้าหาคุณเอง ความเงียบคือเครื่องมือสร้างแรงดึงดูด จิตวิทยาเชิงความสัมพันธ์ชี้ว่า คนเรามักรู้สึกอยากเข้าหา และสนใจสิ่งที่เข้าถึงยากหรือไม่ชัดเจน เมื่อคุณใช้ความเงียบอย่างมีกลยุทธ์ คุณจะไม่ตอบสนองทันที หรือไม่แสดงความต้องการเกินจำเป็น นี่ทำให้เขาเกิดความคิดถึงและแรงดึงดูดทางอารมณ์ เพราะสมองของมนุษย์จะพยายามเติมเต็มช่องว่าง และเริ่มให้ความสนใจคุณโดยอัตโนมัติ วิธีใช้ความเงียบอย่างมีกลยุทธ์ นิ่งในเวลาที่จำเป็น ใช้ความเงียบเมื่อสถานการณ์ต้องการ เช่น เมื่อเขาแสดงอารมณ์เกรียกกราดหรือพยายามทดสอบคุณ ไม่ตอบสนองทันทีเสมอไป การเว้นวรรคก่อนตอบทำให้เขาคิดถึงคำตอบและคุณค่าในตัวคุณ ใช้ความเงียบเพื่อสะท้อนอารมณ์ของตัวเอง แทนที่จะรีบพูดหรืออธิบาย การเงียบช่วยให้คุณควบคุมอารมณ์และพลังของตัวเอง ใช้ความเงียบเป็นสัญญาณของความมั่นคง คนที่สามารถนิ่งในสถานการณ์ท้าทายได้ มักดูมองเป็น มั่นคงทางอารมณ์และไม่ขึ้นอยู่กับใคร ผลลัพธ์จากความเงียบเชิงกลยุทธ์ทำให้เขาคิดถึงและโหยหาคุณโดยไม่รู้ตัว แสดงถึงความมั่นคงและความลึกลับทำให้ความสัมพันธ์มีความลึกและแรงดึงดูดยั่งยืน เขาจะรักคุณอย่างเต็มใจและมีค่า เพราะคุณไม่ได้แสวงหาความรักจากเขา แต่เป็นคนที่มีค่าและน่าค้นหา กลยุทธ์ใช้ความเงียบอย่างมีชั้นเชิง เว้นช่วงตอบสนอง ไม่จำเป็นต้องตอบทุกข้อความทันที การเว้นระยะสักเล็กน้อยทำให้เขาคิดถึงและโหยหาคุณมากขึ้น นิ่งในเวลาความขัดแย้ง แทนที่จะโต้เถียงหรือแสดงอารมณ์ การนิ่งช่วยให้คุณควบคุมสถานการณ์ และสร้างออร่าของความสงบ ใช้ความเงียบเพื่อสะท้อนตัวตนของคุณ ให้เขาเห็นว่าคุณมีโลกส่วนตัวและชีวิตที่มั่นคง ทำให้เขาเคารพและอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณเอง ความเงียบสร้างความลึกลับ คนที่เปิดเผยตัวเองมากเกินไป มักทำให้ความน่าสนใจลดลง การนิ่งอย่างมีชั้นเชิง สร้างแรงดึงดูดแบบลึกและน่าค้นหา ผลลัพธ์จากการใช้ความเงียบเชิงกลยุทธ์ทำให้เขาคิดถึงและโหยหาคุณโดยไม่รู้ตัว แสดงถึงความมั่นคงและ
เคล็ดลับเพิ่มเติม ใช้ความเงียบเป็นสัญญาณของคุณค่า ไม่ใช่ความเย็นชา รู้จักเวลาและจังหวะ ว่าควรนิ่งหรือพูด สร้างพื้นที่ปลอดภัยและสงบ ให้เขารู้สึกอยากเข้ามาใกล้ สรุปเพิ่มเติม ความเงียบคือเครื่องมือสร้างแรงดึงดูดลึกทางจิตวิทยา การนิ่งอย่างมีชั้นเชิงทำให้เขาคิดถึงและโหยหาคุณ คนที่ใช้ความเงียบเป็นกลยุทธ์ มักสร้างแรงดึงดูดและความรักที่ยั่งยืน เพราะสุดท้าย การใช้ความเงียบอย่างชาญฉลาด จะทำให้เขาอยากเข้ามาหาคุณและรักคุณอย่างสุดหัวใจ โดยไม่ต้องพยายาม ฉะนั้น ความเงียบคือเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ทรงพลัง การนิ่งอย่างมีชั้นเชิงทำให้เขาคิดถึงและรักคุณมากขึ้น คนที่ใช้ความเงียบเป็นกลยุทธ์ มักสร้างแรงดึงดูดลึก และความรักยั่งยืน เพราะสุดท้าย การนิ่งและสงบอย่างมีชั้นเชิง จะทำให้เขาอยากเข้ามาหาคุณ และรักคุณอย่างสุดหัวใจ เรื่องเล่าต่อมา ยอมรับในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ความรักที่สุขที่สุด คือความรักที่ไม่ต้องควบคุม เมื่อคุณยอมรับว่า เราควบคุมได้แค่ฝั่งของเรา คุณจะเริ่มปล่อยวาง และกลายเป็นคนที่มีออร่าความสบายใจ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่า อยู่กับคุณแล้วไม่เหนื่อย แต่อยากอยู่ไปเรื่อยๆ หลายคนมักพยายามควบคุมความรักหรือความสัมพันธ์ พยายามเปลี่ยนอีกฝ่าย หรือทำให้เหตุการณ์เป็นไปตามใจตัวเอง แต่ในทางจิตวิทยา การพยายามควบคุมทุกอย่าง กลับทำให้ความสัมพันธ์ ตึงเครียดและห่างเหิน
ผู้ที่สามารถยอมรับในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ จะมีเสน่ห์ลึก เพราะพวกเขาแสดงถึง ความสงบ มั่นคง และความเข้าใจในชีวิตจริง นี่คือจุดที่ทำให้เขาเริ่ม รักคุณขั้นสุด คนที่สามารถยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ มักสะท้อนออกมาว่า สงบ มั่นคง และน่าเชื่อถือ ในทางจิตวิทยา ความสงบภายในนี้ เป็นสิ่งที่ดึงดูดและสร้างแรงดึงดูดลึก เพราะอีกฝ่ายรู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ไม่หวั่นไหวง่ายๆ และมีภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ เมื่อคุณสงบและยอมรับ เขาจะรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วปลอดภัย และนี่คือสิ่งที่ทำให้เขาอยากอยู่ใกล้คุณโดยไม่รู้ตัว ทำไมการยอมรับคือเสน่ห์ลึก การยอมรับไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่คือการรู้จักแยกแยะระหว่างสิ่งที่ควบคุมได้และไม่ได้ คนที่ทำได้จะมีคุณสมบัติสำคัญ สงบและมั่นคง ไม่โวยวายหรือเครียดเมื่อเจอเรื่องไม่คาดคิด มีภูมิคุ้มกันทางอารมณ์สูง ไม่ถูกอารมณ์คนอื่น หรือสถานการณ์กระทบง่าย ดึงดูดทางอารมณ์ เพราะคนรอบข้างรู้สึกปลอดภัยที่จะอยู่ใกล้ จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า emotional regulation เป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และดึงดูดใจ วิธีฝึกยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แยกสิ่งที่ควบคุมได้และไม่ได้ออกจากกัน ยอมรับว่าเราควบคุมความคิดหรือความรู้สึกของใครไม่ได้ แต่เราควบคุมตัวเองได้ ปล่อยวางจากความคาดหวัง ไม่คาดหวังให้ใครเป็นตามใจเรา การปล่อยวางทำให้ความสัมพันธ์เป็นธรรมชาติ มุ่งเน้นสิ่งที่ทำให้ตัวเองเติบโต ใช้เวลาและพลังไปกับการพัฒนาตัวเองทำให้คุณมีความน่าสนใจและเสน่ห์ลึกโดยไม่ต้องพยายาม ฝึกความสงบในสถานการณ์ไม่คาดคิด เมื่อตัวเองสงบ เขาก็รู้สึกปลอดภัยและเริ่มเปิดใจมากขึ้น ผลลัพธ์ของการยอมรับ เขาจะเริ่มรักและเคารพคุณอย่างแท้จริง คุณกลายเป็นคนที่มั่นคงและน่าค้นหา ความสัมพันธ์มีความลึกและยั่งยืน ฉะนั้น การยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เท่ากับ แสดงความมั่นคงและความสงบภายในทำให้เขารู้สึกปลอดภัย และอยากอยู่ใกล้ คนที่ทำได้มักสร้างแรงดึงดูดลึกและความรักยั่งยืน เพราะสุดท้ายเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ เขาจะรักคุณอย่างสุดหัวใจ โดยไม่ต้องบังคับหรือพยายามเปลี่ยนใคร การยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เท่ากับ แสดงความมั่นคงและความสงบภายใน ทำให้เขารู้สึกปลอดภัย และอยากอยู่ใกล้ คนที่ทำได้มักสร้างแรงดึงดูดลึก และความรักยั่งยืน เพราะสุดท้ายเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ เขาจะรักคุณอย่างสุดหัวใจ โดยไม่ต้องบังคับหรือพยายามเปลี่ยนใคร